สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
สวัสดีครับ สหวิทยาโหรานะ ซึ่งมีท่านอาจารย์เออ มาดูแลในรายการทุกรอบ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์เออนะ เพื่อเป็นประธานสูงสุดมาในรายการเหมือนเดิม
อาจารย์ท็อปแนะนำตัวด้วยค่ะ
ผมอาจารย์ครับนะครับนะ ผู้ดูแลรายการ
อาจารย์โอ้ สิริกร อภิรัตน์นะคะ ประธานชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ แอดมินเพจอ่าแอดมินกลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ แอดมินเพจสหวิทยาโหราเพจยิปซีโอ้ สิริกรนะคะ เพจรายการคนมีองค์โดยอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปนะคะ เพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
นะ มาแล้ว
ใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำคำถามไหนมากที่สุดหนึ่งข้อนะคะ ถามมานะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะ แชร์ไปได้บุญนะคะ แชร์เป็นธรรมทานนะคะ อนุโมทนาสาธุสำหรับผู้แชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์เร็ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์เร็ว
โอ้ยอาจารย์ท็อป
เฮ้ เฮ้
เดี๋ยวเขาออกไปหมดนะคะกลัวกลัวหน้าตาอาจารย์ท็อป
มา เร็วมาเร็ว
อ้าวใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะ
อื
แชร์แล้วค่ะแหม่มเอาอาจจะแชร์อย่างเออโอ้ยไม่ได้แชร์เลยนี่นะโอ้ก็ไม่ได้แชร์นะคะโอ้ก็ลืมแชร์แป๊บหนึ่งนะขอแชร์ก่อนนะคะ
ม
ทำไมมันกดไม่ติดนะ อ่ะ มา แชร์แล้วค่ะแหม่มวันที่หนึ่งกันยายนนี้จะมีโชคลาภไหมคะ
ยังไม่มีครับ
อืม คุณตาลจะได้แต่งงานกับแฟนคนปัจจุบันไหมคะ
เราดูแค่ว่าดีหรือไม่ดีนะปัจจุบันเราไม่ดูถึงแต่งงานนะครับ ไพ่มันบอกไม่ค่อยดีนะครับนะต้องเก็บเงินก่อนอืม
ยัง ยังไม่ได้แต่ง แชร์แล้วค่ะ คนที่คุยอยู่เขาคิดยังไงกับเราคะ ควรจริงจังด้วยไหมคะเฟิร์น
คือไพ่มันออกมาเป็นยังไงเราก็ว่าไปงั้นดีมีเมตตามหานิยม
จริงจังค่ะ จริงจังได้ค่ะคนนี้นะ
อืม
ดีค่ะดี แชร์แล้วรักอายุสี่สิบเอ็ดโชคลาภ ไม่มี
อืม
คือโชคลาภได้จากการงานนะคะ ในอนาคตที่อาจจะต้องวางแผนให้ดีนะ โชคลาภนะคะ ได้จากการงานนะคะ โชคลาภฟุกฟุกมีไหมจันทอป
ก็ยังไม่น่ามีนะ ได้จากงานซะมากกว่า มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ ถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้
แชร์แล้
ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้
แชร์แล้
ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
เข้ามากันได้ อืม เพียงคนละหนึ่งคำถาม
เข้ามาแล้ว ขอบคุณจ้านะคะ ขอบคุณค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามไหนมากที่สุดนะคะ คนละหนึ่งข้อ กุ้มใจเรื่องอะไรมากที่สุด อยากจะรู้มากที่สุดหนึ่งข้อนะคะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่า แชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถาม
นะ โดยมีท่านอาจารย์โอ้มาเป็นประธานเหมือนเดิมนะ ท่านอาจารย์โอ้ของเราเนี่ย
มีมีอะไรคะอาจารย์ทอม
นะ ท่านเนี่ยเป็นกูรูด้านไพ่ยิปซีมาหลายสิบปี
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น ใครเขาก็สอนกันได้ไพ่ยิปซีอะ
นะ
ไม่หรอกก็สอนไปเรื่อยๆเนี่ยแหละไม่ได้รู้เรื่อง เขาเรียกอะไรไม่กูรูอะไรขนาดนั้น ใครๆเขาก็สอนกันได้อะขอบคุณจ้าค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะ
อืม
ใครที่สนใจนะคะไพ่ยิปซี และหนังสือคู่มือนะคะ ศึกษาได้ด้วยตนเองนะคะ สั่งจองได้นะคะ มีที่เรานะคะขายอยู่นะคะ พร้อมของแถมนะคะ ไพ่ยิปซีและหนังสือนะคะ คู่มือศึกษาได้ด้วยตนเองนะคะ สนใจ ทักแชทได้นะคะ สนใจทักแชทได้นะคะ หนังสือและไพ่ยิปซีศึกษาได้ด้วยตนเองนะคะ ถ้าเกิดศึกษาแล้วไม่เข้าใจนะ มีครูสอนนะคะ อาจารย์โอสอนได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ คำถามไหนที่อยากรู้มากที่สุดคนละหนึ่งคำถามนะคะ ทุกข์ใจเรื่องไหนมากที่สุดคนละหนึ่งข้อนะคะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะ
แชร์แล้ว
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่า แชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
อืม
ใครก็ได้นะคะเข้ามาแล้วนะคะ อยากจะรู้นะคะคำถามไหนมากที่สุดคนละหนึ่งข้อนะคะ ที่อยากรู้มากที่สุด ที่กลุ้มใจมากที่สุดคนละหนึ่งข้อนะคะ เผื่อเราจะช่วยแบ่งเบาความทุกข์ของคุณได้นะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ โดยกดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะ
ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นครับสำหรับ
ข้างหน้าข้างหน้านี้เราจะดูแค่ไพ่ยิปซีเท่านั้นนะคะ ก็คือจะดูเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะ แต่สำหรับเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับนะคะ สื่อเทพ สื่อวิญญาณ สื่อเจ้ากรรมนายเวร สื่อระลึกชาติที่แล้ว สื่อเจ้าที่เจ้าทางหรืออะไรเงี้ย แนะนำดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะ ไม่ดูขอสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะ แล้วก็การตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจะต้องเปิดครูเขาเรียกอะไร เปิดตาที่สามเหรอ บูชาครูก่อนใช่ไหมอาจารย์ท็อป
อืม ใช่ มาแล้วอ่ามีคนถามเข้ามา
แชร์แล้วค่ะ บีความรักมีแฟนแล้วค่ะ เอ๊ะคุณบี มัน ไม่ค่อยได้เจอกันหรือเปล่าคะ หรือยังไงคะ มีเหตุต้องเหมือนกับ เสียใจอะไรบางอย่างหรือไม่ค่อยได้เจอกันหรืออะไรเงี้ยค่ะนะ
อาจจะไม่พอใจอะไรบางอย่างก็แล้วแต่เนาะอืม กดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครที่เข้ามาถามนะคะ ใครที่มีปัญหาอะไรที่อยากรู้มากที่สุดนะคะ ทุกข์ใจมากที่สุดนะคะ คนละหนึ่งข้อนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวนะคะ ทักแชทมีค่าครูนะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้ที่เพจนี้นะคะ สหวิทยาโหราหรือ เอ่อ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะ มา
กดแชร์แล้ว
มา ถ้าเกิดใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อสอบถามได้ ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะ
ที่ท่านอาจารย์เออ
หรือ ไอ ดี ไลน์ โอ้สิริหนึ่งห้านะคะสอบถาม
ผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุดนี้ นะ อ่าติดต่อดูดวงครับแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุดนี้ ชั้นสูงสุดพิเศษนี้ประธานก็คือท่านอาจารย์โอ
เอาจริงๆ
อ่ะจริงสิท่านอาจารย์โอเป็นประธาน
เอาเร็ว
ติดต่อ
Facebook
อืม Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าสองสองหกสี่ห้าศูนย์เก้าสองห้าเก้าสองเก้าสองหกหนึ่ง ไอ ดี ไลน์โอสิริหนึ่งห้า แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทรศูนย์แปดสี่เก้าสองหกหกหกห้าแปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก อามา มีคนถามเข้ามา
สวัสดีค่ะ อันนี้มีมีผู้แชร์แล้วนะคะ คุณแป้งคาวาอี้นะคะ
อืม
แชร์แล้วหนึ่งการเงินครับ
ถือว่าหาได้เรื่อยๆครับ
ขยันหาเงินนะคะ ใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ ตั้งใจทำงานหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ
เมตตามหานิยม
สวัสดีค่ะอาจารย์โออาจารย์ท๊อปนะคะ คุณแป้งคาวาอี้นะมีผู้แชร์แล้วนะคะ งงมากเลยเมื่อกี้เข้าไปทำไมไม่มีผู้แชร์ ตามมาเพจสหวิทยาโหราอาจารย์ท๊อปลงมาได้แล้วนะคะ มา
เหลือเวลากี่
ชักลงมา
กี่นาทีอาจารย์หันไปดูดิ
สิบเอ็ดนาทีแล้ว
ไปแล้วนะครับสำหรับราย
เอ้ยเดี๋ยวดิ เพิ่งเข้ามาเองเนี่ย เนี่ยมีคนเขาถามนะคะ
เอามา
แชร์แล้วค่ะแป้งอยากทราบว่าคนชื่อกล้อง เข้ามาคุยเล่นด้วยเขาจริงใจกับเราไหมคะ อ่า
เขาพิจารณาเราอยู่ครับ
โอ้ อันนี้มันเป็นไพ่แบบ
คือเขายังไม่ไม่นี่สักทีเดียวเขาดูท่าทีเราอยู่
ไม่ เหมือน มันเป็นไพ่งกอ่ะ
คุณต้องเลี้ยงเขาตลอดชีวิตนะ คุณแป้งคาวาอี้
ไม่มันไพ่มันขึ้นแบบเหมือนแบบเขาไม่ค่อยจะชอบจ่ายให้เราอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ย
ไปเหรอ อืมอืม คุณนะต้องจ่ายให้เขา คุณรู้ไหม คุณแป้ง ระดับแป้งแค่เววี่นะ
<laughs>
<laughs> เอาละ เวลาก็หมดลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอ้
คือมีสองอย่างนะแป้งนะ คือหนึ่งเขางกกับเรา คือสองแล้วแล้วก็สองเนี่ย เหมือนเขาดูท่าทีเราอยู่ เหมือนเขาไม่อยากจะแสดงออกอะไรกระโตกกระตากมากอ่ะ คือเขาแบบดูเราอะว่าเขาเราจะยังไง แล้วเขาก็ไม่ค่อยออกอะไรอะไรอย่างเงี้ย ส่งหัวใจให้กับรายการ ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณแป้งนะคะ น่ารักมาก อาจารย์ท็อปเป็นอะไรทำไมหงอยยังฮะ
นะจะไปทำรายการอื่นแล้วนะ
นั่งคอเอียง อ่ะไปแล้วนะ อ่ะไปค่ะ
เออ